สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลาะสูบปลาพี่น้อง มื้อนี้สูบปลา เพราะว่ามื้อนี้สิถม สิขยายถนน ก็เลยต้องสูบปลาออก ซื้อเพิ่นสูบออกเพื่อจะได้ถม คันซั้นเขาบ่ให้ถม เพราะว่าขยายถนนใหม่ ถนนกว้าง 15 เมตร ถืกสระเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ให้ถม ต้องสูบปลาออก ก็เลยซื้อสระเขามาสูบออก ลงทุนพี่น้อง ลงทุน จักสิได้ทุนคืนคือจั่งใดก็บ่ฮู้ ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้อง พาทีมงานมื้อนี้มาสูบปลา รอลุ้น รอลุ้นไปนำกันพี่น้อง เออ คือบ่เต็มท่อ ปกติมันสิเต็มท่อปุ๊บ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 เลยนะ ร้านนี้ก็ซื้อคือกันพี่น้อง เพราะมันอยู่ติดถนนเลย มันต้องขยายถนน ต้องถมถิ่มเลยในสระนี่ ซื้อเพิ่นคือกันนี่ สระนี่กับสระนี่ คือถนนถม เลยจำเป็นต้องซื้อ เพื่อจะสูบปลาออก เพื่อจะได้ถม ขยายถนนใหม่ รองรับถนนลาดยาง ในอีกปี 2 ปีเนี่ยจะเข้ามา ต้องเตรียมถนนไว้ก่อน ขยายถนนรองรับไว้ก่อน รองรับงบประมาณ สูบปลาออก เดี๋ยวลุ้นไปนำกันพี่น้องว่าสิหมานบ่ ปลาดุกบืนกับหัว ซูมมันใกล้ๆ ปลาดุกมันบืนเข้าไปในฮูนะ งอแงงงอแงงงอแงง ถอยลงขึ้นไปบ่ได้ เอาไปหลายอยู่ในฮู กำลังสิบกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นไปนำกัน ว่ามันสิหมานบ่ มันจะได้ค่าน้ำมันค่าสูบบ่ แห่งเราเห็นแต่ปลาดุกแล่น ปลาดุกแล่นกุยกายกุยกายอยู่ แต่ปลาค่อบ่ทันเห็น ค่อบ่ทันเห็น เห็นแต่ปลาดุกแล่นเนี่ย ปลาค่อบ่อนปัวปัวอยู่ จักไปอยู่หม่องใดเพิ่น จักไปดุดอยู่หม่องใดเพิ่น เห็นแต่ปลาดุกแล่น โอ้ย บืน บืนที่เขาฮู แต่ปลาดุกแล่นโกยกายโกยกายอยู่ ปลาดุกน้อย แต่ปลาดุกน้อยแล่นกุดเจนกุดเจียนอยู่ ดุดป่าหญ้า หาเห็นบ่ดอกพี่น้องเอ้ย
อยู่ปลาตองกาย อยู่ปลาตอง
แล่นดงเดงดงแดงกัน ปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อย
ปลาตองกายก็มี
อยู่ป่าหญ้าเปิดเอา มันดุด ดุดหญ้า ปลาดุกน้อย ดุกน้อยมันดุดหญ้า ลุยจับ กำลังลุยจับ หญ้าหลาย พนักงานจับบ่ทันมา แม่น้ำงัว ปลามันแล่น ปลาตองกาย ปลาตองกาย ปลาดุก โอ้ โอ้ มีแน่อยู่พี่น้อง ตัวนี้เอียน เอียนโคก กินปลา อิ่มเต็มท้อง ท้องป่องเลย ขึ้นมานอนอยู่ กินปลาเด้อ เอียนนั่นกินปลา เอียนโคก ปลา เก็บใส่ลังก่อน ปลาตอง ปลาตองกาย ปลาเข็ง ปลาสลิด ปลาตะเพียนบ่มี มีแต่ปลาสลิด ปลาเข็งแน่ ปลาดุก ปลาค่อ เอาเก็บใส่ถังก่อน ล้างบ่ค่อยสะอาดดี